ไพ่รัตนะ ราศีธนู ประจำเดือนมิถุนา ราศีธนูครับคุณผู้ชมครับเอ่อ อี พี นี้นะครับเป็น คิว แอนด์ เอ หรือถามตอบนะครับคุณผู้ชมครับหลายท่านมีคำถามเข้ามาเยอะเลยทีนี้เอ่อทางเรานะฮะก็เลยสรุปว่าเราจะมีการถามตอบกันนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของราศีธนูนะครับไพ่ใบแรกนะครับที่จับได้นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วยี่ก้อหงแล้วก็วัดเล่งเน่ยยี่ครั้งนี้ครับชาวราศีธนูครับไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยเรามาคำถามถึงคำถามแรกก่อนเลยดีกว่าเหมือนเหมือนให้กำลังใจนะครับคุณแม่สมจิตนะครับคุณแม่สมจิตบางลำพูนะฮะถามผมมาว่านะครับ เริ่มดูนะฮะไพ่รัตนะตั้งแต่เดือนธันวา ทำตามที่ อาจารย์บอกทุกคลิป ไหว้ทุกคลิป จากชีวิตที่เคยลำบาก ไปทำบุญ เคยซื้อเทียนวัตถุมงคลมาจุดแล้วจุดจนเกือบไฟจะไหม้บ้านโอ้โหคุณแม่คุณแม่สมจิตครับ แต่พอฟังคลิปอาจารย์แล้วได้ปฏิบัติตามเหมือนผ่านเรื่องราวเลวร้ายต่างๆขอขอบคุณไพ่รัตนะและปฏิบัติตาม ทุกเดือนชีวิต ดีขึ้นมา โชคดีในทุกๆเรื่องโอ้โหขอขอบคุณคุณแม่สมจิตบางลำพูมากเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะแล้วครั้งนี้ครับชาวราศีธนูครับเหมือนที่ผมเรียนให้ชาวราศีธนูทุกท่านทราบอะครับว่า ไม่ต้องมาดูดวงกับผมไม่ใช่ว่า ผมจะยิงหรือผมจะอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับความหมายก็คือว่าผมอ่ะไม่อยากให้คุณผู้ชมเสียเงิน เสียเงินหนึ่งนะฮะอันดับแรกคุณคุณผู้ชมต้องเสียเงินค่ารถก่อนเลยค่าน้ำมันก่อนเลยแล้วก็เสียเงินค่าดูดวงกับผมเนี่ยคืออันดับสอง ผมพูดเลยนะฮะในตลอดเดือนมิถุนาเนี่ยผมบอกกับคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมเก็บเงินไว้เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ให้ลูกๆได้เรียนหนังสือแล้วแบ่งออกมานะครับสักห้าบาทสิบบาท ไว้ทำทานเพื่อละจากความตนี ทำเพียงเท่านี้ครับชาวราศีธนูและก็ไปไหว้ไปสักการะบูชาตามที่ผมบอก นะครับหลายท่านนะฮะประสบความสำเร็จเหมือนคุณแม่สมจิต ที่ท่านเขียนมาท่านมีเมตตานะครับท่านจะมาสวัสดีวันจันทร์วันอังคารผมทุกวันเลยผมก็ตอบท่านทุกครั้งเลยนะฮะ แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่า ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบแรกหลายท่านนะครับถามผมมาว่าอาจารย์ อยากจะสอบถามว่าดิฉันไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์ได้ ดิฉันสามารถที่จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณใกล้บ้านหรือวัดใกล้บ้านได้หรือไม่คุณผู้ชมไหว้ได้เลย ไหว้ได้เลยนะครับจะที่ไหนก็ได้ที่ผมบอกวัดสุทัศน์เนี่ยหมายถึงว่าเป็น center ศูนย์กลางเพราะในไพ่รัตนะก็จะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในยุคของรัตนะทั้งหมด นึกออกไหมครับแล้วบางทีนะฮะชาวราศีธนูอย่างมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบกว่าท่านเดินทางมาดูดวงกับผมที่บ้านท่านบอกว่าอาจารย์เชื่อไหมดิฉันสวดคาถาชินบัญชรดิฉันรับราชการทหารเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประทวน และสวดคาถาชินบัญชรจนปัจจุบันเนี้ยตำแหน่งสุดท้ายคือพลตรีหญิง นี่แหละครับคืออานุภาพของการสวดมนต์ผมจะขมวดกลับไปเรื่องที่ว่าบางทีนะฮะคุณผู้ชมเราไม่ต้องใช้สตังค์มาก ใช้บทสวดใช้การเจริญภาวนาเนี่ยแหละครับสิ่งดีๆลาภยศตำแหน่งสรรเสริญก็จะกลับเข้ามาหาคุณผู้ชมเองขอให้คิดดีและทำในสิ่งดีๆปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้บางทีชีวิตมันอีลุงตุงนังเยอะนึกออกไหมฮะใช้การสวดมนต์การทำสมาธิเนี่ยแหละ อุปสรรคหรือภัยพิบัติต่างๆมันก็จะเบาบางลง หลายท่านนะครับอย่างเช่นเอ่อคุณ คุณแปดสี่แปดเนี่ยนะครับ ถามผมมาว่าทำตามทุกอย่างแล้วไม่เห็นชีวิตฉันจะดีขึ้นเลย คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ชาวราศีธนูฟังเหมือนคุณผู้ชมกู้เงินซื้อบ้านคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมสมมุติว่าคุณผู้ชมจะเดินเข้าไปกู้เงินแบงค์เนี่ยแต่ใน statement หรือในบัญชีเงินของคุณผู้ชมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่เคยเดิน statement ไม่เคยมีรายรับเข้ามาในสู่แบงค์ของธนาคารเลยแล้วอยู่ๆคุณผู้ชมจะไปกู้เงิน คุณผู้ชมว่าแบงค์จะปล่อยหนี้ให้จะปล่อยจะปล่อยเงินกู้ให้คุณผู้ชมไหม ยังไงก็ไม่ปล่อยครับการขอพรหรือการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีบุญอยู่พอสมควร ฉะนั้นการขอพรหรือการสักการะสิ่งต่างๆก็จะทำให้คุณผู้ชม ประสบความสำเร็จในการขอหรือการวิงวอนได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากการขอเนี่ยเราจะทำยังไงมีสามอย่างครับที่อยากจะบอกชาวราศีธนูให้ฟัง อันดับแรกเลยนะฮะหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมสวดมนต์เจริญภาวนาสองทำทานเพื่อละจากความตนีและสามการนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมทำเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับแบ่งบุญแบ่งกุศลนะครับอย่างเช่นไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นยี่ก้อหงพอคุณผู้ชมไปสักการะองค์เทพองค์องค์องค์ยี่กอหงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมลองอธิษฐานแบบนี้สิครับข้าพเจ้าขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมด พรใด ความปรารถนาใดที่ชาวราศีธนูต้องการก็จะกลับได้มาอย่างง่ายดายเหมือนพลิกฝ่ามือเช่นเดียวกัน หลายท่านบอกนะครับ อาจารย์หนูไม่สามารถหนูอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหนูไม่สามารถเดินทางไปกราบสักการะบูชายี่ก้อหงหรือไพ่ใบที่สามหรือวัดเล่งเน่ยยี่ได้เลยหนูไหว้แต่ท้าวเวสสุวรรณที่เดียวได้ไหม ที่เดียวก็ได้ครับหรือคุณผู้ชมจะไม่ต้องเดินทางเลยก็ได้สวดมนต์เจริญภาวนาอยู่กับบ้านนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมทำเพียงเท่านี้แหละครับแล้วความสำเร็จต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันครับคุณผู้ชมครับไพ่แห่งการทำบุญนะครับของชาวราศีธนูครั้งนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสุดๆอีกอันหนึ่งเช่นเดียวกันและแปลกนะครับ เดือนนี้ชาวราศีธนูไพ่แบบเฮงเฮงปังปังทั้งนั้นเลยนะใบแรกครับทำความสะอาดหิ้งพระใบที่สองทำบุญหลังคาใบที่สามอุปกรณ์ทำความสะอาด คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันไม่เกินกำลังเราเลยอย่างเช่นทำความสะอาดหิ้งพระบางทีเรามองไม่เห็นทางเรามองไม่เห็นแสงครับคุณผู้ชมครับการทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยแหละครับเป็นปัจจัยเป็นมูลเหตุสำคัญที่จะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยพลิกฟื้น จาก สิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมา ดีอีกเช่นเดียวกันใบที่สองเป็นการทำบุญหลังคาเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยครับกันแดดกันฝนเวลาเราจะทำอะไรมันจะได้ไม่มีอุปสรรคใบที่สามอุปกรณ์ทำความสะอาดคุณผู้ชมเอาง่ายๆเอาแค่สกอตไบรท์ก็ได้ขอให้คุณผู้ชมตั้งจิตตั้งใจให้ดีเถอะและนำไปถวายพระ แค่นี้แหละครับทำง่ายๆเหมือนที่ผมบอกเหมือนอย่างเมื่อกี้คุณพี่สี่แปดสี่มั้งหรือคุณพี่เอ่อเอ่อคุณคุณคุณพี่สมจิตบอกว่าเนี่ยไปไปไปทำมาตลอดเลยนะแกโทรดูดวงกับผมประจำเลยนะอาทิตย์ละครั้งเลยนะฮะเอ่อคุณพี่สมจิตบางลำพูเนี่ย แก โทรหาผมตลอดเลยแล้วคุยทุกครั้งต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ คุณแม่สมจิตอ่ะผมเรียกคุณแม่สมจิตเมื่อกี้เรียกซะสาวเลยเดี๋ยวได้ยินนะก็เกิดราศีธนูด้วยนะ ผมบอกท่านว่า ให้ทำง่ายๆแล้วท่านก็ถูกใจหลายท่านหลายครั้งนะครับท่านบอกท่านก็ไปตำหนักคนทรงไปที่เป็นพวก adventure อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมครับเสียเงินเสียทองไปเยอะพอมาเจอไพ่รัตนะให้ทำอะไรแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างชีวิตมันจะดีขึ้น เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับขอให้เราอ่ะมีจิตใจที่เข้มแข็ง และทำอะไรให้ง่ายนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยแหละสิ่งต่างๆจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยพลิกฟื้นจากหน้ามือเป็นหลังมือฉะนั้นการสักการะหรือการบูชาต่างๆใครไม่สะดวกเดินทาง